เชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ ได้เวลาถึงฤดูกาลสำคัญแล้วครับวันนี้วันนี้ทีมลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิล ได้แข่งแล้ว
ผมเป็นไลน์แมนครับ ผมเป็นไลน์แมนครับ
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม วันนี้ครับวันนี้แมตช์สำคัญพิเศษนะครับวันนี้สองทีมนี้มาเจอกันได้ไงก็ไม่รู้นะครับขอเชิญทั้งสองทีมเลยครับ
ทำไรพี่
ฮะ
ทำไรพี่
เอาจริงไง คนเราต้องเอาจริงเอาจัง
กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู
มาครับมาครับ ไปครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอใจเย็นครับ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คิดว่าจะชนะเหรอ
เออ
หรือว่าจะเอาโอ้โหไม่กล้าว่ะพี่วันนี้กูไม่กล้าไม่กล้าถุย
ฮะ
ผมเป็นไลน์แมน
ฮะ
ผมเป็นไลน์แมน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเออ
อ้าวผมไม่ต้องพูดเหรอ
เออเดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
อยากพูดชิบหายเลย
มาผิดสนามป่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวถาม
ผมมาถูกสนามแล้วผมรับงานมาผมต้องปฏิบัติหน้าที่ผมเป็นไลน์แมนอยากสั่งอะไรสั่งมาเลยเดี๋ยวผมไปส่ง
คนละไลแมน
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไลแมนสนามฟุตบอลและชุดก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เอ้มาเจอมาเจอวันนี้ได้เตะด้วยกันนะครับ
ทีมพวกผมซื้อ
ไม่ได้ครับเหม็นปากครับออกไปครับออกไปไปแปรงฟันก่อนครับไปแปรงฟันก่อน
อย่ายิ้มสิ
ไปเลยครับไปแดงครับไปครับคุณเอาประตูโบสถ์มาไหมครับ
ไหนประตูโบสถ์
เนี่ยครับประตูโบสถ์
ไม่ใช่ประตูโบสถ์มาครับฟันเขาห่าง
ฟันเขาห่าง
อ๋อ
ฟันเขาห่าง ไม่ฟันห่างเว้ยคนทีมเรื่องฟันห่าง ไอ้ว่ากูไม่เคืองครับเคืองตอนนี้เหี้ยนี่เอานิ้วมาดันเนี่ยทีมผม
ครับ
ขอร้องเพลงประจำทีมก่อนเอ้ยพวกเรายืนตรงเอามือทับหน้าอกหนึ่งสองสามตรงยังแบดแบดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย บอย แบดบอยทีมผมก็มีเพลงเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวร้องตามโค้ดหนึ่งสองสามโหละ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเบาใจเย็น
โหละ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  โหละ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 
กลับไป
ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้นักเตะของผมเนี่ย
ครับ
ผมต้องเขียนใบลาโรงเรียนเนี่ยหลายใบมาก
โอ้โห
เพื่อได้นักเตะชุดนี้มา
เรื่องจริงด้วย
แล้วก็แต่ละคนดีใจมาก
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้จะได้ไม่อะไรได้ไม่ต้องเรียนใช่ไหม
อ๋อ
ใจด้วย
ดีใจกว่าได้ออก YouTube อีก
อันนี้ดีใจทั้งสองทีมเลยครับเนี่ย
พ่อลูกกูเลยอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนดีใจวันนี้
ผมก็ดีใจผมได้เป็นไลน์แมน
โอ้ย
อยากพูดอ่ะ
<laughs> งั้นก็ผมให้เวลาโค้ชกับลูกทีมนะครับวางแผนกันก่อนครับสักห้านาที
ผมขอสักห้าปีได้ไหมครับ
เฮ้ย
เยอะคนนี้จะเผื่อคนนี้จะโตขึ้น
เอาห้าทีครับให้ไปวางแผนนะครับเชิญครับ
ไปพวกเราวางแผน
ใครเล่นหลังวะเอาไงดีวะกับทีมตรงข้ามเนี่ย
เออว่าเราเติมกองหน้าไปเยอะๆเลยดีไหม
เอาหน้าหกเลย
กองหน้า
หน้าหกเลยนะ
หน้าหกหลัง
เดินเกมบุกเต็มที่เลยนะได้ได้เดี๋ยวจัดให้ตามนี้นะพูดเบาๆเดี๋ยวฝั่งนู้นรู้
ยืนหน้าให้หมดเลยก็ได้
ยืนหน้าให้หมดเลย กลับไปทีมตัวเอง
อะไรอ่ะ
กลับไปทีมตัวเองมาแอบฟังทำไมเนี่ยไป
ก็ที่สนามเสรี
มันจะเสรีเกินไปแล้ว
ก็มึงวางแผนอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ถูกต้องเป็นความลับ
ก็กูเนี่ยก็เลยมาฟังแผนด้วยไงก็ถูกแล้ว
ไม่ได้
คนมาฟังเยอะๆไม่ชอบ
ไม่ได้ อันนี้ทีมกู
ฮะ
กลับไปไม่ได้ไป
ไปไปไป
เฮ้ย โอ้ยขโมยทีมอีก
ถึงเวลาแล้วที่พวกเราเราจะต้องเอาจริงเอาจังกันแล้ว
เฮ้ย
ออส เดี๋ยวนาย
หมดเวลาครับเอาให้แค่ห้านาที ผมให้แค่แค่แค่ห้านาทีครับคือหมดเวลาประชุมนะครับ
เด็กผมยืนเต้นสวอปกันอยู่เลย
หมดเวลาแล้วครับผมให้แค่ห้านาทีครับในการวางทีม
ทีมเรา
เขาจะ
เทกันหน่อย
กันแล้วเหรอ
ใครนับ
สองสาม
ถึงเวลาที่รอคอยระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูล
ครับ
นะครับใครจะเลือกเตะก่อนครับ
เดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเคลียร์ก่อนก็ได้ครับ
อ่า
พร้อมไหม โอเค
เดี๋ยวทีมผมไปกินขนมก่อนได้ไหมครับเพราะมีบางคนเริ่มหิวแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ผมว่าเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมว่าก็ฤดูกาล
บอกให้กองเชียร์เบาๆหน่อยได้ไหมครับ เสียงกองเชียร์
คนเยอะคนเยอะเชิญประจำตำแหน่งครับ ไปครับโค้ชทั้งคู่ หมดเวลาครับ
เดี๋ยวกรรมการ
หมดเวลาครับหมดเวลาครับ บอลครับบอลมาบอลมา
กรรมการเดี๋ยว ยังไม่ได้เตะเลย
อะไรอะไรนะครับ
หมดเวลาครับหมดเวลาแล้ว
ทีมผมยังได้บอลกันไม่หมดเลยหมดเวลาแล้ว
เพิ่งเขี่ยบอลเอง
ก็กลัวเหนื่อยครับกลัวเหนื่อย
ไม่ต้อง
กลัวเหนื่อยครับ
อ๋ออันนี้ครึ่งแรก
ใช่เอางั้นเอาไปท็อปครึ่งสองให้ครับ
อ๋อครึ่งแรกครึ่งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเตะกี่ครึ่งสองครึ่ง
ครึ่ง
ครึ่งเท่าไหร่
ครึ่งละสี่สิบห้า
เออแล้วเมื่อกี้อะ
ก็ไปจบแล้วครับกลัวเหนื่อยก็เลยไปทบครึ่งหลังเนี่ยครับ
ทบครึ่งหลัง
ครึ่งหลังครับครึ่งหลังอ่ะพัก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  พัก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 
เฮ้ย ไม่เคยเจอเขี่ยเริ่มเขี่ยหมดเวลาแล้วเหรอ เราไปทบอะไร
เราเดี๋ยวไปเด่น
เหลืองเลย
ไปไปไป มาครับสู่ครึ่งหลังนะครับแม่ครึ่งเมื่อกี้แม่โอ้โหครึ่งแรกนี่เตะกันอย่างเมามันสูสีมากนะครับผมนี่แบบอยากจะถามโค้ชทั้งสองคนมากเลยครับว่าแบบจัดทีมกันยังไงครับแบบโอ้โหสูสีกันมาก
มึงรับใต้โต๊ะมาจากใครปะเนี่ย
ผมกลางอยู่แล้วผมเป็นกลางอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเรื่อง
เออ
เอียงครับผมกลางตลอดครับกลางอยู่แล้ว
มึงไม่เอียงไปทีมไหนเลยแต่มึงเอียงเข้าตัวเองอ่ะ
เมื่อกี้ก็เตะกันแล้วไม่พอใจอะไรกัน
เตะก็จริงแต่มันเตะแค่วุบเดียวรอบนี้ให้เอาจริงแล้วใช่ไหม
เอาจริงเลยครับเมื่อกี้ได้เต็มที่ไปแล้วเมื่อกี้เตะกันเต็มที่ไปแล้วผม
อ่าได้
มันเต็มที่เต็มที่ตรงไหน
ทีมรอบ ครึ่งสองนี่ผมให้เต็มที่แล้วเพราะว่าครึ่งเมื่อกี้หูอย่างเมามันอย่างเดือดเลยครับ
ผมมารีบเตะเลยครับ
ทำไมครับ
ลิเวอร์พูลผมจะหลับแล้วครับ
โอเคครับนะฮะประจำที่ครับประจำที่นะครับ
มาพวกเราเต็มตัวได้เวลาแข่งแล้ว พวกเรา ได้เวลาลุย
แพทย์สนาม
ไอ้เฮ้ย ฟรีคิก
ที่ผมล้มอ่ะ
ฟรีคิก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 ครับฟรีคิกครับฟรีคิกผม โอเคครับ
ทำไมไม่ ไม่หลบตีนเด็กผมแล้วรองเท้ากว่าจะซักได้
เดี๋ยวฉีดไปเดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็หาย
โยนอะไรโยนโยน
ไม่ได้ครับ
มีอะไร
ตอนนี้ยังเตะบอลไม่ได้ครับ ต้องรอสิบเก้านาฬิกาครับเพราะว่าลูกทุ่มเพราะว่าลูกทุ่มรอไปนะครับตอนนี้กี่โมงอยู่เลยรอไปนะครับรอสิบเก้านาฬิกาไปนะครับไปพักก่อน
ใครใครก็ได้เอาไอ้เหี้ยนี่ไปเก็บทีนะกูยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
พักก่อน พักก่อนครับพักก่อน
โอ้ย
มันคนละทุ่มกันครับอันนี้ในฟุตบอลทุ่มก็คือเอามือสองมือทุ่มครับไม่ใช่
อ๋อทุกบอล
ไม่ใช่สิบเก้านาฬิกาทุ่มแบบนั้นครับผม
แล้วไม่บอกอ่า
ต้องบอกด้วยเหรอวะเนี่ย
อ่ะ
เก็บบอลไว้เก็บบอลไว้
สวยเช็คกับลูก
อะไรครับ
ไปครับไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับลิเวอร์พูลทีมคุณใส่เสื้อแขนยาวครับไม่ได้ผิดกฎกติกาครับแขนยาวไม่ได้ครับแขนยาวไม่ได้ครับต้องใส่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แขนสั้นครับ
แขนสั้นครับต้องแขนสั้น
ผมซื้อเสื้อแขนสั้นมาครับ
แขนยาวครับแขนยาว
น้องตัวเล็กครับผมไม่ใช่แขนยาวครับ
เอ้าไม่ซื้อเสื้อพอดีตัวครับลูกทีมคุณอ่ะ
สั้นแล้วครับสั้นแล้วครับเตะต่อครับ
อ้าวโอเค เอาแขนสั้นนะครับที่หลังจะแขนยาว
ครับผม
อะไรกรรมการมึงเป่าทั้งวันเลยเนี่ย
ล้ำหน้าครับล้ำหน้า
ฮะ
ล้ำหน้า
ล้ำหน้าตรงไหน
คนไหนคนไหน
นี่ครับล้ำหน้าครับ
เขาทีมฝั่งเขาเขาจะยืนล้ำหน้าได้ยังไง
ต้องฝั่งคนนี้
เอ้า ฝั่งเขา
แฮนด์บอลแฮนด์บอล
เดี๋ยวแฮนด์บอลแฮนด์บอลอะไรอ่ะ
เมื่อกี้แฮนด์บอลครับ
แฮนด์บอลเมื่อกี้โอมารับข้างนอก
แฮนด์บอลข้างนอกโกมาแล้ว
โอมารับข้างนอกแป๊บนึง
โก โกมาแล้วข้างนอกครับลูกโทษครับลูกโทษลูกโทษครับลูกโทษ
จุดโทษจุดโทษ
จุดโทษ
ทุกคนหลบทุกคนหลบ แตะแตะยิง เตะมุมครับเตะมุม อะไรจาน
เป็นอะไรจาน
ผมเหนื่อย
อะไรนะ
เหนื่อย
มึงเหนื่อย
พักก่อน พักก่อนเรื่องพักก่อน
มึงเตะก็ไม่ได้เตะมึงเหนื่อยมึงเหนื่อย
เอาผมเป็นกรรมการผมวิ่งดูบอลอ่ะกูเห็น
มึงเหนื่อยถือลำโพงหรือเปล่า
กูเห็นมึงเดิน แล้วผมเหนื่อยผมพักผมพักอยู่ผมพักก่อน
กลัว
ให้ปวดแล้ว
กลัวไม่ใช่แค่มึงเหนื่อย
เฮ้ยไปไหนมา
ไอ้ โอ้ วิ่งตามบอลเตะจะเปิดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เห็นเลยวะ
เดี๋ยวเด้งไปเด้งมาผมเหนื่อยว่ะไม่รับงานนี้แล้ว
มึงออกไหมสองคนน่ะ
เฮ้ยผมเอาถ้าผมออกไม่มีกรรมการนะบอกไว้ก่อน
บุกไปบุกไป
โกเหรอ
มึงเคยดูบอลไหมเนี่ย
เฮ้ยผมเป็นกรรมการ
ไป
หมดเวลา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 
ดีมาก
หมดเวลาครับหมดเวลาครับ
เสมอกันนะกรรมการ
งั้นก็ถ้าเสมอก็เตะลูกโทษครับผมเตะลูกโทษครับผม
อ่า
อ่า ชิงลูกโทษครับชิงลูกโทษ
โอเคเรื่องพวกเราเดี๋ยวแข่งยิงจุดโทษ
อ่า
เออ
มาครับผมได้เริ่มเตะจุดโทษครับผมอ่า
กรรมการครับนิวคาสเซิลโหข่มขวัญทีมผมครับ
อะไร
โหใหญ่เลยก็ดูเด็กทีมมึงยืนเต้น
เออเฮ้ยเออ
โอ้โห
มาครับอ่า
เรายิงคนแรกไปยืนประจำที่ครับ
ลิเวอร์พูลส่งคนไหนมาเตะครับ
นี่ครับผมส่งนี่มาครับผม
คนไหนครับปูตัวจี๊ด
ตัวใหญ่สุดในทีมครับผม
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ไปยิงนำไปก่อนเลย
โอ้โห เรียบร้อยเอา
นำแล้วครับนำแล้วครับ
โอ้ อ่ะเสมอครับเสมอเสมอ
เฮ้ย โกงหรือเปล่า
ไม่โกงครับไม่โกง
เสมอได้ไงวะ
ก็เสมอ
ความจริงทีมผมต้องชนะ
พี่ผมต้องชนะ
ไอ้ทีมผมแรงไปเอาอย่างนี้
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เอาอย่างนี้
มาเนี่ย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 
ไอ้เรื่องเด็กๆกับเตะกันนะเสมอ
มาเนี่ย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 มา
อ่า
เดี๋ยวมึงกับกูมาเจอกันจริงๆดีกว่า
เนี่ยมาเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ
ระหว่างมึงกับกูดีกว่า
ได้
มาหนึ่ง
ได้
เอ็ง
อะ
มาหนึ่งอ่ะสองนี้มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาอย่างเงี้ยอันนี้ นี่อ่ะ
อะอะ
ตอนนี้ปังชุบเป้าเดียวปังชุบปังชุบ อ่ะเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไปเรื่องไม่ไม่เปลี่ยนปังชุบไปแล้วปังชุบไม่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 ปังชุบไปแล้วไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมยัดเงินให้
เออรวยด้วยป่ะ
เฮ้ยเรา เรารีบเรารีบไปดวลกันเองสองคนดีกว่าวะ
ครับผมอ่าก็เกมจบไปแล้วครับเมื่อกี้ก็เกมมันจบแหละแต่ดูเหมือนพี่สองคนไม่จบอ่ะก็เลยนี่มาดวลกันต่อครับในเกม FIFA Online สี่ครับผมลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิล
กรรมการครับ
เออ
อันนี้
ครับ
ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลผมจะเอาเปรียบเขาเกินไปหรือเปล่าครับเพราะมันเหนือกว่ากันเยอะผมต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ลี่หรือเปล่าครับ
ครับผม โอ้โห
เฮ้ยตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งนะ
เออพูดไม่ได้อ่ะ
เตะแมตช์เตะแมตช์แรกผมอยู่ที่หนึ่ง
เออพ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 อ
เฮ้ยแข่งเลยดีกว่าครับ
เออเจอในเกมนะครับอ่ะผมว่าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเดี๋ยวครับอ่า เริ่มครับเริ่มได้เลยเริ่มได้เลย
ไม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดู
แป๊บหนึ่ง
มาเริ่มได้แล้ว
ฟีในฟีฟ่าเนี่ยเขามีกรรมการอยู่แล้ว
อืม
ก็
แล้วเขาก็มีไลแมนด้วยแล้วเขา
ก็
มึงก็มึงจะมารับรถแข่งมาเนี่ย ความจริงคุณสองคนนะกลับบ้านได้เลยนะครับ
ดูล้ำหน้าไงครับ ก็ผมเป็นกรรมการเดี๋ยวผมมาดูอย่ามาเถียงผม
กรรมการก็พากไปผมก็โบกไป
ผมเป็นกรรมการอย่ามาเถียงผมครับ
ตอนแรกอะ
เขาจ้างผมมาแล้ว
ตอนแรกแบบโอ้โหนิวคาสเซิลด้วยเล่นเต็มที่เฮ้ยลิเวอร์พูลมีกระโปกด้วยเหรอวะ
กักโป
อ๋อ
ครับผม
มาแล้วครับวิลสัน
มา
นะฮะ
จ่ายให้
นะฮะ
มานี่
ไอ้ซักไอ้ซักโจเลตัน
ได้จับบอลไม่ถึงไหนหรอก
อย่านะทีมกูนี่ผู้หญิงติดเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
มีเบิร์นมีเบิร์น
ล้ำหน้าล้ำหน้าไป ออกครับออกออกออกครับออกออก
อ่า
ออกอะ
ออกครับ
ออกเพราะเฮียเนี่ยเนี่ยแหละมึงจะโบกสะบัดอะไรเยอะแยะในทีมกูมีมี
เอ๊
มีหมุนเงินด้วยในทีม
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรหมุนเงิน
มีแชร์
แจกทะลุ
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว
เอาเฮ้ย
อะไรครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ
ยิง
โอ้ย้นี่
ย
ยิงไม่เข้านะ
ตกใจยิงแบบตกใจ
เออ
ยัดระวังนิ้วล็อกนะเว้ย
เฮ้ย
เอาดูเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่หมุนหมุน
เฮ้ย
เฮ้ย
หมุนครึ่งครึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยยิงเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำไมกากจังวะ
ยิงแรงไปไหน เออ
นกตายไปกี่ตัวเนี่ยแต่ยิงอย่างเงี้ย
เออ
เอาแล้วหลุดแล้วครับซาร่า
ที่เป็นยาแก้ปวดหัวป่ะ
ไม่ใช่
ไปพี่ไปพี่ไปพี่เชื่อผมไปเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยพี่
ยัดน้ำบอลยัดน้ำบอล
อะไรวะ
อองบอล
ไม่บึงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ยังเขียวได้อยู่ยังเขียวได้อยู่
มา
เวลานะ
เอา
ครึ่งแรกหมดครึ่งแรกครับหมดครึ่งแรกต่อครึ่งสองวัดกันตรงนี้แหละ
โอ้โห
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพี่จะไปยิงยิงเขานี่พี่บอกเลยพี่แบบหล่อเลยวันนี้พี่ชนะเลยถ้าวันนี้พี่ยิงยัดได้นะบอกเลย
ได้
แบบพี่จะแบบไม่ใช่เป็ดพี่จะเป็นหงส์เลยอ่ะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันไม่เอาใครเลยนี่หว่า
เออ เออ
เฮ้ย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 
ไปพี่ยัดพี่เฮ้ยสวยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยงามตามท้อง
เอ้าเอ้าอะไรอ่ะ
นี่นิวนิวคาสเซิลนำหนึ่งศูนย์นะครับตอนนี้
โอ
นิวคาสเซิลนำหนึ่งศูนย์นะครับ
้ตายแล้วนี่ก็รู้ผลแล้วมั้งไม่ต้องเล่นแล้วมั้งโธ่
อะไรอ่ะ เออ
นี่ถ้าเป็นกูนะจะไม่อยากจะคุย
เดี๋ยวจะไม่คุยมันจะไม่รู้เรื่องนะเพื่อน
ตีเสมอเอาดิเอาดิยิงดิโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าเอ้ย
ย
มา
ดับฝันหน่อยดับฝันหน่อยเขาจะ
เฮ้ยเอา
เอ้า
อ้าวใบแดง
เอาใบแดงครับใบแดง
อะไรอ่ะ
ใบแดงครับ
เอ้าอะไรอ่ะ
กูทำอะไรอ่ะ
เอาเกณฑ์ทหารเหรอ
อะไรอ่ะดูใหม่ดิคืออะไรอ่ะ
ใบแดง
เฮ้ย
อ๋อสตั๊ดเข้าเต็มๆเลยสตั๊ดเข้าเต็มๆ
ใบแดงใบแดง
แล้วมันไม่เกี่ยวโทษครับมันไม่
เลย
เอาเฮ้ย
เกี่ยวอะไรกับ
เฮ้ย
สตั๊ดเข้าเต็มๆเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเลยอ่ะ
มา
อ้าวอ้าวอ้าว
สตั๊ดเข้าเต็มเลย
โอ้โห
ตาย
เอ้ ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมเลยจาน
ว่า ตีทำไมว่าอะไรอ่ะ
ยังตะลึงอยู่ยังตะลึงอยู่
โอ้
ไม่รู้ผมให้ไป
ใช่ไหม
แล้วไม่เท่าไหร่นะกูตัวเหลือน้อยกว่าด้วย
เออ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
น้อยเฮ้ยเฮ้ยที่หลังดังกว่าเว้ยเฮ้ยเอาดี
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้ยิงก็จบเลยพี่เมื่อกี้
มันมันแคบอะกะเอาชัวร์เลย
โอ้เมื่อกี้พี่ไม่ถึงอะตรง
กูโดนใบแดงแน่กูยังงงอยู่เลยเนี่ย
ฟานไดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี
ได้ดิ
เรียบร้อยครับ
อ้าว
เออ ลิเวอร์พูลนำสองหนึ่งนะครับตอนนี้โอ้โห
โอ้ยมีเสียวมีเสียว
ทันด้วยเมื่อกี้
หมดเวลา
อย่างนี้ไม่ต้องชักว่าวแล้วเล่นเกมนี้ก็เสียวได้โอ้โห
เวลา
เฮ้ย
เสียว
ลิเวอร์พูลก็นำไปหนึ่งประตูต่อสองไอ้ตอนหนึ่งครับสองประตูต่อหนึ่งเออ
สองต่อหนึ่ง
ลิเวอร์พูลนำ
จบแล้วนำอะไรมันจบแล้ว
จบเกมแล้ว
ชนะ
เออ
ก็ชนะอะไร
ก็ก็จบแล้ว
เกมแล้ว
พูดง่ายๆ
เออ
เนี่ยก็จบแล้วเนี่ย
ว่าชนะ
จะกับใบแดงเจ้าปัญหา
เอ้ ยลิเวอร์พูลชนะ
จุดโทษเจ้าปัญหา
เออก็จบแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันสุดมันระหว่างทีมนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลแต่บอลจบเกมไม่จบมาลุยกันต่อที่ FIFA Online สี่ อย่าลืมลงทะเบียนเพื่อต้อนรับโฉมใหม่ของ FIFA Online สี่ นั่นก็คือ เอฟ ซี Online ชวนเพื่อนมาตี้รับฟรียกก๊วนชวนเพื่อนลงทะเบียนรับของรางวัลฟรีพร้อมกันเล่นเกมฟุตบอลในมือถือก็ยังสู้เล่นผ่านจอยไม่ได้ภาพนักเตะในเกมสวยเหมือนจริงแล้วตอนนี้เฉพาะสมาชิก Founder Club เท่านั้นลุ้นรับเสื้อเดวิดแบ็คแฮมพร้อมลายเซ็นเพียงเข้าร่วมตอนนี้อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับบอลจบเกมไม่จบมาลุยกันต่อที่ FIFA Online สี่ ครับผม นี่ เหมือนสองคนนี้แหละเกมจบไม่จบก็จบแล้วตอนนี้ จบเนาะ ไปแล้วลุยต่อที่บ้านเนี่ย
เกมไม่
เดี๋ยวผมไปพากให้เดี๋ยวผมไปเป็นกรรมการให้เดี๋ยว
เกมที่จบแล้วก็ต้องนับศพทหารเอาไม่เห็นไม่เห็นมีทหารเลยวะเออ
เอ อ เออ โถ
เกมอะไรไม่มีทหาร
เออ
มึงอยากมีศพปะล่ะอาจจะไม่มีทหารแต่มีศพ
เออ ศพตาเหรอ